พี่มาริโอคะวันนี้น้องสงสัยกับน้องแสนสุขมาทวงคำตอบเรื่องเกษตรกรที่เป็นแรงงานนอกระบบเขาจะมีสวัสดิการหรือหลักประกันทางสังคมไหมคะ
มีสิครับเดี๋ยวให้พี่แสนดีเล่าให้ฟังนะคะ
สวัสดีจ้า น้องสงสัย น้องแสนสุข พี่จะอธิบายให้ฟังนะคะ คนไทยทุกคนเราได้รับสวัสดิการจากรัฐอย่างเท่าเทียมและครอบคลุมค่ะ อย่างเช่น สวัสดิการด้านการศึกษา รัฐมีนโยบายเรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.3 สวัสดิการด้านสุขภาพ รัฐมีหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือที่เราเรียกกันว่าบัตรทอง 30 บาท และสวัสดิการผู้สูงอายุ รัฐก็ยังมีเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุอีกด้วยนะคะ สำหรับสวัสดิการของแรงงาน หากเป็นแรงงานในระบบก็จะได้รับสวัสดิการจากนายจ้าง แต่หากเป็นแรงงานนอกระบบ แรงงานที่ทำงานอิสระไม่มีการจ้างงานอย่างเป็นทางการ ไม่มีค่าจ้างหรือค่าตอบแทนที่แน่นอน สามารถสร้างหลักประกันในการดำรงชีวิตได้ด้วยการสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พุทธศักราช 2533 โดยมีให้เลือกถึง 3 ทางเลือกด้วยกันค่ะ และสิทธิประโยชน์ในแต่ละทางเลือกก็จะแตกต่างกันดังนี้ ทางเลือกที่ 1 จ่ายเงินสมทบเดือนละ 70 บาท ได้รับความคุ้มครอง 3 กรณีคือ กรณีประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ และกรณีเสียชีวิต ส่วนทางเลือกที่ 2 จ่ายเงินสมทบเดือนละ 100 บาท ได้รับความคุ้มครอง 4 กรณีด้วยกันคือ กรณีประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต และกรณีชราภาพ และทางเลือกที่ 3 ซึ่งเป็นทางเลือกที่จ่ายเงินสมทบมากที่สุดที่เดือนละ 300 บาท แต่ได้รับความคุ้มครองมากที่สุดโดยคุ้มครองถึง 5 กรณีด้วยกัน คือ กรณีประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีชราภาพ และกรณีสงเคราะห์บุตร
โห มีตั้งสามทางเลือกเลย แล้วสิทธิประโยชน์ตามความคุ้มครองทั้งสามทางเลือกนี้แตกต่างกันอย่างไรครับพี่แสนดี
ต้องอธิบายก่อนว่าการสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 นั้น ไม่ได้รับความคุ้มครองในเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะคะ เมื่อเจ็บป่วยผู้ประกันตนสามารถใช้สิทธิการรักษาเดิมที่มีอยู่แล้ว เช่น บัตรทอง 30 บาท หรือหากได้รับสิทธิ์เบิกจ่ายตรงจากกรมบัญชีกลางก็ยังได้รับสิทธิ์ตามปกติ แต่ผู้ประกันตนจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ กรณีประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย และกรณีทุพพลภาพ รวมถึงได้รับค่าทำศพกรณีเสียชีวิต และเงินสงเคราะห์บุตร ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดในแต่ละทางเลือกแตกต่างกัน ในส่วนของกรณีประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย จะเกิดสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 3 ใน 4 เดือน ก่อนเดือนที่ประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย โดยสิทธิ์ของทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 จะเหมือนกันคือ เมื่อนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่ 1 วันขึ้นไป ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 300 บาท หากไม่ได้นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล แต่มีใบรับรองแพทย์ให้หยุดพักรักษาตัวตั้งแต่ 3 วันขึ้นไป ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 200 บาท โดยภายใน 1 ปีได้รับสิทธิ์รวมกันไม่เกิน 30 วัน หรือไปพบแพทย์แต่แพทย์ไม่มีความเห็นให้หยุดพักรักษาตัว หรือให้หยุดพักรักษาตัวไม่เกิน 2 วัน โดยมีใบรับรองแพทย์มาแสดง ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ครั้งละ 50 บาท ไม่เกิน 3 ครั้งต่อปี ส่วนสิทธิ์ของทางเลือกที่ 3 คือ เมื่อนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่ 1 วันขึ้นไป ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 300 บาท หากไม่ได้นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล แต่มีใบรับรองแพทย์ให้หยุดพักรักษาตัวตั้งแต่ 3 วันขึ้นไป ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 200 บาท โดยภายใน 1 ปีได้รับสิทธิ์รวมกันไม่เกิน 90 วัน 2. ในกรณีทุพพลภาพจะเกิดสิทธิ์และได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้แตกต่างกันตามจำนวนเดือนที่ส่งเงินสมทบก่อนทุพพลภาพดังนี้ 1. หากจ่ายเงินสมทบมาแล้ว 6 เดือน ภายใน 10 เดือนก่อนที่จะทุพพลภาพ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ 500 บาท 2. จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 12 เดือน ภายใน 20 เดือนก่อนที่จะทุพพลภาพ ก็จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ 650 บาท 3. จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 24 เดือน ภายใน 40 เดือนก่อนทุพพลภาพ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ 800 บาท และ 4. จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 36 เดือน ภายใน 60 เดือนก่อนที่จะทุพพลภาพ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ 1,000 บาท ซึ่งสิทธิประโยชน์ของทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 นั้น จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ต่อเดือนเป็นระยะเวลา 15 ปี ส่วนทางเลือกที่ 3 จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ต่อเดือนตลอดชีวิตค่ะ 3. กรณีเสียชีวิตจะเกิดสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 6 ใน 12 เดือนก่อนเสียชีวิต ยกเว้นกรณีเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ หากจ่ายเงินสมทบไม่ครบ 6 ใน 12 เดือน แต่จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 1 ใน 6 เดือนก่อนที่จะเสียชีวิต สิทธิ์ของทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 คือ ผู้จัดการศพได้รับเงินค่าทำศพ 25,000 บาท และหากจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 60 เดือนก่อนที่จะเสียชีวิต จะได้รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตเพิ่มอีก 8,000 บาท ส่วนทางเลือกที่ 3 คือ ผู้จัดการศพจะได้รับค่าทำศพ 50,000 บาท 4. กรณีชราภาพจะได้รับบำเหน็จชราภาพซึ่งเป็นเงินสมทบจากรัฐ และสิทธิ์จะเกิดเมื่ออายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ หรือสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน โดยผู้ประกันตนในทางเลือกที่ 1 จะไม่ได้รับสิทธิ์คุ้มครองในกรณีชราภาพนี้ ส่วนสิทธิ์ของผู้ประกันตนทางเลือกที่ 2 จะได้รับบำเหน็จชราภาพ ซึ่งเป็นเงินสมทบจากรัฐ 50 บาท คูณกับจำนวนเดือนที่ส่งเงินสมทบ บวกกับเงินออมเพิ่ม และผลประโยชน์ตอบแทนรายปีตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด และสิทธิ์ของผู้ประกันตนทางเลือกที่ 3 จะได้รับบำเหน็จชราภาพ ซึ่งเป็นเงินสมทบจากรัฐ 150 บาท คูณกับจำนวนเดือนที่จ่ายเงินสมทบ บวกกับเงินออมเพิ่ม และผลประโยชน์ตอบแทนรายปีตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด กรณีจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน ก็จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเพิ่มอีก 10,000 บาท โดยการออมเงินเพิ่มนั้นสามารถออมได้สูงสุดเดือนละ 1,000 บาท ปีละไม่เกิน 12,000 บาท และ 5. กรณีสงเคราะห์บุตรจะเกิดสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 24 เดือนใน 36 เดือน ก่อนเดือนที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ และขนาดรับเงินสงเคราะห์บุตรจะต้องจ่ายเงินสมทบทุกเดือน ซึ่งผู้ประกันตนในทางเลือกที่ 1 และ 2 จะไม่ได้รับสิทธิคุ้มครองในกรณีสงเคราะห์บุตรนี้ โดยสิทธิ์จะเกิดแก่ผู้ประกันตนทางเลือกที่ 3 ซึ่งจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรรายเดือน คนละ 200 บาท คราวละไม่เกิน 2 คน และเป็นบุตรตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปีบริบูรณ์
ฟังแล้วน่าสนใจนะพี่แสนดี และตอนนี้มีเกษตรกรที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 กี่คนครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้สมัครอะครับ ถ้าเขาสนใจสามารถสมัครได้ที่ไหน หลักฐานการสมัครต้องใช้อะไรบ้าง ช่องทางการชำระเงินสมทบล่ะครับ
น้องๆนี่ช่างซักช่างถามกันจริงๆเลยนะคะ อย่างนั้นครั้งต่อไปพี่จะอธิบายให้ฟังค่ะ